ครับ สวัสดีครับ วันนี้รับพัสดุนะครับ จากกรุงเทพ เดี๋ยวดูกันว่าเป็น วิทยุสื่อสารหรือเปล่าครับ แพ็คมา อย่างดี ครับ น่าจะใช่แล้วแหละ ว่ามีอะไรบ้างครับ สองศูนย์สี่ สอง เอส อันนี้น่าจะเครื่องโมบาย อ่า สองสองเก้านะครับ มาเดี๋ยวผมเอาไฟก่อน ป้อนไฟหน่อย ตอนนี้อยู่ที่สิบสองจุด สิบสองจุดหนึ่ง เอาแค่เจ็ดพอ ไฟมา ยืมก่อนแป๊บนึง
หกวหกได้เปลี่ยน
โอเค ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
สองสี่สองสี่หก
เหลือเจ็ดนะครับ
สองสี่หกพร้อมเจ้าหน้าที่ป้องกันสามนายนำรถปตหนึ่งสามเจ็ดออกว่าสี่ บอยี่ห้าที่ว่าการอำเภอ บอยี่สี่นี่เนี่ย
ป้อนไฟกันเลยนะครับ เริ่มจาก สอง เอส ก่อนนะครับ สอง เอส ดูสภาพ โดยรวมนะครับ ไฟมันก็มาไม่ถึงตรงนี้ไว้ ก็กริปกริปเหมือนกันนะเนี่ย ดูที่ฐาน ด้านบนนะครับ โอเคนะครับด้านบน ขั้ว บี เอ็น ซี โอเคครับลองป้อนไฟกันนะครับ สอง เอส สโคปทำงาน แต่ว่าจอไม่ทำงานนะครับ จอไม่ติด ตัวรุ่นลำโพงทำงาน โอเคนะครับอันนี้จอไม่ติด อ่าเครื่องต่อไปเลย สองสี่ศูนย์ yaesu FT สองสี่ศูนย์นะครับอ่าเรามาดูกัน อันนี้ก็กริปเหมือนกันนะครับก็เรียกว่ากริปก็ได้ขอถ่ายแนวนี้ดีกว่า ด้านบนนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับอ่าตัวนี้เก็บรักษาได้ดีมากรูขั้วขอบ ไม่มีบินนะครับ อ่า ประมาณนี้เอาเรามาป้อนไฟกันนะครับ <coughs> ขออภัยครับ มีกระแอม บวกนี้โอเค ลบมา เปิดติดไฟจอมา เฮ้ยทำไม ศูนย์จุดห้า มัน ไปได้ ไฟมาปกติ ภาคส่งไฟ ปุ่มเปิม เอาไปกดดูอะไรวะเนี่ย วี เอฟ โอ วี เอฟ โอ โอเค เอา ไปเปล่า ไปดิ ภาครับอ่ะ อ้าว ภาครับ ไม่ดังซะงั้นเดี๋ยว ลำโพงไม่ดังนะครับ ลด squelch สุดไฟเขียวขึ้น ลด squelch สุดไฟเขียวบิวซี่ขึ้นนะครับ ลำโพงอาจจะขาดนะครับ ผมกดเข้าไป emitter ขึ้นไหม กดเข้าไปใน emitter ขึ้นนะครับ กดเข้าไป emitter ขึ้นโอเค ครับ ครับ อันนี้ลำโพงอาจจะขาดเสียนะครับเดี๋ยวได้ในช่างเช็คหรืออาจจะเป็น ภาค ขยายของลำโพงหรืออะไรสักอย่างนะครับให้ในช่างดูอีกทีนะครับ ไปนะครับเครื่องสุดท้าย ครับ สองสองเก้านะครับ โดยรวม สองสองเก้า ปลั๊กเป็นแบบนี้ แหมจากญี่ปุ่นนะฮะ ด้านบน ด้านล่าง โอเค ถ้าเราลองป้อนไฟดูนะครับ นี่จะเป็นอะไรเนาะลบ บวก ไฟแค่เจ็ดก็น่าจะ เปิดไอ้นั่นมันได้แล้วนะครับ คีบก่อน อ่า ลองสเควล สเควลก็ทำงานปกติ โมนี้ ไฮโล ปุ่มต่างๆโอเคกดได้ ตอบสนอง ได้เอา ได้ เอ่อลองภาค ลองภาครับก่อนนะครับ กดเข้าไป test test คราวนี้ก็เหลือภาคส่งแล้วครับเพราะไมค์ไม่มี นะครับเดี๋ยวให้นายช่างเช็คไม่รู้เป็นที่อะไรนะครับ หรืออาจจะเปิดเราสักพักอาจจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวให้นายช่างเช็คทีครับอันนี้เช็คเบื้องต้นนะครับ หมดสามเครื่องนะครับวันนี้จากกรุงเทพ ครับขอบคุณที่ไว้วางใจ อาร์ เอ็น เค ข้าวมันไก่สื่อสารนะครับขอบพระคุณครับ